คือการที่นำปุ๋ยจากวัชพืชปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยนะคะมาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะคะแล้วก็นำไปลงในหลุมเพื่อเตรียมที่จะปลูกต้นไม้นะคะเพราะว่าเราจะเห็นนะคะว่าดินตรงนี้เนี่ยแร่ธาตุต่างๆเนี่ยยังไม่มีมากพอนะคะเพราะเป็นดินที่นำขึ้นมาถมใหม่นะคะเพราะฉะนั้นตอนนี้ขอเรียนเชิญเลยนะคะร่วมกันปรุงดินค่ะแล้วก็ปลูกต้นไม้ร่วมกันนะคะรวมถึงทางพี่น้องในชุมชนด้วยนะคะก็ช่วยกันปรุงดินนะคะจะมีจะมีที่จุดที่มีป้ายเอ่อมีไม้ปักอยู่นะคะเชิญเลยค่ะจะได้เป็นภาพแห่งความสามัคคีภาพแห่งความรักความสามัคคีนะคะขอเรียนเชิญเลยนะคะ ค่ะเราช่วยกันทำงานนะคะแล้วช่วยกันถ่ายภาพเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ก็จะเป็นภาพลักษณ์ที่ดีของเมืองพะเยาเพราะฉะนั้นแล้วนะคะเราต้องช่วยกันทุกฝ่ายทุกภาคส่วนค่ะ ตอนนี้
ต่อไปก็เป็นขั้นตอนของการปรุงดินและกับเตรียมปลูกก็ไม่นะฮะ
ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา
อาจจะปลูกช่วง
กำลังเอ่อ
หน้าแล้งแบบนี้อาจจะ เป็นยากน้อยแต่ก็เพื่อเป็นพิธีการนะครับอืม
อันนี้ เป็นพิธีนะเป็นพิธี เพราะว่านี่พื้นที่นี้จะจะปรับปรุงดินใหม่หมดเลย กับที่จะปลูกหญ้าเนี่ยจะต้องเอาปุ๋ยมาลงคลุกใช้รถจะใช้รถของทช เครื่องจักรทชมามาม้วนดิน
ได้ครับได้ครับไม่ยากครับไม่ยากครับ
แล้วก็กรมพัฒนาที่ดินก็จะมาปรับปรุงดินให้ แล้ว แล้วทางปศุสัตว์กับทางเกษตรเขาก็จะเอาหญ้ามาปลูก
เออนั่นนะเอาเอาครบถุงดำเห็นน้อยนะทำไม
นะครับ
อืม
ครับ
เอาก้อนก้อนไปอัด
เออ
เออเออ
เออปิดบังถุงดำเห็นน้อย
เออโอเคอันนี้เป็นตัวอย่างเดี๋ยวเดี๋ยว
เป็นสัญลักษณ์เฉย
สัญลักษณ์
ค่ะ
ท่านโยธาเชิญเชิญครับ เจ้าภาพใหญ่
เป็นเชิงสัญลักษณ์นะฮะเพราะว่าดินตัดนี้นี่ค่อนข้างจะโหดอยู่นะฮะ เพราะฉะนั้นการปลูกก็ไม่นี่จะต้องปรุงดินให้ละเอียดกว่านี้นะฮะอ่า ต้องใช้เทคนิค
ต่อไปจะเต็มตรงนี้หมดอ่ะ
พระเจ้าห้าพระองค์โอ้ เจ้าห้าพระองค์สุดยอด
ใช่
นี่ครับ ทีมงาน เดี๋ยวมูแม่แม่มาตุยสักหน่อยกา เดี๋ยวมูแม่แม่คนละต้นละเด้อ <laughs> ฮะ <laughs> ใครปลูกก็เปิดสักต้นกะเดี๋ยวเขามาปลูกทีหลังเราไว้หน้าฝนเนาะ เนาะ กาเขาเพาะไว้เปลือะ
อืมหัวหน้าว่ะเดี๋ยวกระปุก
อ่า อ่าอันนี้เป็นปลูกเป็นพิธีการได้ก่อน อ่า
กลับได้ฮะ
มีอย่างละก้า ใครกลับกันแล้วแหละ โอเคแล้วเดี๋ยวเราไปอู้รายละเอียดกันที่หลังครับ โอเคครับ
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวใครถ่ายรูปกับผู้ว่าก็
เออบาทาย
ช่างไม่บ่
เออ
อ๋อกลัวอะไรโอเคโอเคอันกลับกลับบ้านก่อนก็ได้ โอเค อ่าเดี๋ยวกลับป้ากันไหมเนาะแม่เนาะครับ
ใช้พาคุยน้องนั่นไงน้องก็ตัวน้อยๆสูงๆที่
ไผ่
นั่นนะ
น้อยๆสูงๆคนไหนอ๋อจื่อเหรอ ฮะ
ของปีป้า
ของพี่ป้าแหละอ๋อเออน้อยๆสูงๆมีหลายคนโอเคฝากไว้นี่ก่อนเด้อ นะโอเคครับ โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวเขาไปส่งมูแม่สักกำก่อนนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเขาก็ไปอู้รายละเอียดกัน ในเรื่องของการ
วันหน้าถ้าฝนตกลงไปมา
อ่าเดี๋ยว
ต้นสองต้นได้
แม่นของเขาต้องปลูกนี่แสดงว่าเปิ้นหู้แต่นะวะ ปลูกตอนนี้ก็อิดได้เนาะเปิ้นฮื้อเปิ้นปลูกเป็นพิธีอ่า
เปิ่นเปลี่ยนพิธี
ครับเดี๋ยวเขามาปลูกกันตอนหน้าฝน
แม่โควันนี้อ่ะ
นี่โล่นั่นละนี่ นี่ไอเดียสุดยอดเลย
เอ้ย
<laughs> โอเค ปิ๊กดีๆนะแม่เด้อครับขอบคุณเจ้านะครับ <laughs> มาดูแล้วผมเอารถอะไรมาจะได้กันนี่ปลารถทีบมานี่เนาะ โอเค ไปได้ยังนะแม่เนาะ โอเคผมได้ก็ต้องได้ <laughs> อิดแหละ อ่า
อย่ามาสมัครเป็นจ้ากันดูมันเอาเป็นตั้งใจมาด้วยเขาแล้ว
เป็นยัง
ท่าปุ่นนะ
ทากันมาก่อยๆมาด้วยกันเนี่ยกันเนาะตั้งใจมาแล้ว
ตั้งใจบ้างแล้วไม่เป็นยังวะ
ก็มาปลูกเอาหน่อย
อ่า
ไปมาปลูกเอา
บะมีแห้งปลูกเป็นยังมาเป็นขวัญกำลังใจให้ลูกให้หลาน
ใจเขาใครไปแอว
เออ
นั่นกันไหมนะ
โอ้ปีต้องมาแมลง
จุดประสงค์จุดประสงค์ที่ฮื้อมูแม่มาเนี่ยอยากฮื้อมาเป็นขวัญกำลังใจให้ลูกหลาน ว่าเดี๋ยวมูลูกหลานจะมาช่วยย่าฮื้อ
มาได้เป็น
อ่าเดี๋ยวน้อยขี่รถถีบมาแอลพอมาเก็บผักไปขายเนาะ
มันเปิดเคสแล้วมูลูกหลานบ้านเคสดู
แม่นแม่น
ปั้นมาได้อยู่เอ๊ะ
ครับหมอกปันรถถีบแอลมอนนะแม่เนาะโอเคครับ ก่อนนี้ครับสำหรับอัน วันนี้ก็ถือว่ามูแม่แม่ได้มาเป็นขวัญกำลังใจให้การทำงานกับ G.Folk ตัวเองเพราะว่าเดี๋ยวในอนาคตพื้นที่ตัดนี้นะครับก็ G.Folk ก็อยากจะมี ว่า
เปาพูดใจกันครับ
ใครก็ช่างเปาโอเค เป็นความลับก็ <laughs> ช่าง ช่างเปาสวัสดีครับเป็นเป็นความลับหรือเปล่า ออกสื่อได้ไหมจะพูดอะไรกับผมเนี่ย
ได้
ได้นะโอเคมีอะไรครับว่า
จะปรึกษาว่า
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาช่างเปาไปดูพื้นที่เขาจะทิ้งดินตีตีขอบทั้ง
เออ ครับ
ขอบสันหลวงน้ำตกนะ
อ๋อ
ตีมันเต็มนะ
ครับ
อ๋อฮะ
อ่าได้ปะ
ครับแต่จะปรึกษาคุณชัยว่าตรงเนี้ยยังต้องการดินเพิ่มอะไรเพื่อปรับปรุงพื้นที่อะไรอยู่ไหมครับ
ครับ อ๋อผมอยากได้หน้าดิน
อยากได้หน้าดิน
อ่าอยากได้หน้าดินมาถม สักชั้นหนึ่งประมาณสักห้าสิบเซนนะครับ
ครับ
อ๋อ
ก็มาขอเปลี่ยนนะ
ก็เปลี่ยน ก็ตามเดิมนะครับตามที่ประชุม
แต่ว่าหมูนี่มันว่าขอเปลี่ยนนะ
อันอันนี้ก็บ่อหนึ่ง
จะมีผู้หญิงอ่ะผู้หญิงกับนั่นน่ะ
สัมปทานเป็นคนแล้วไหมครับ
แบ่งแบ่งกันจะได้
ครับ
ได้ได้
ตอนนี้กับปรึกษาหารือกันก่อนเพราะว่า
ผู้หญิงตอนเล็ก
นี่ฮะขั้นตอนการปลูก
ๆตามนี้
ผักปลูกก็ไม่นี่ต้อง
ไม่ไม่มีใครว่าอะไรแล้ว
ดินสำคัญครับ
เอาตามนี้
สภาพดินแบบนี้
หน้าดินหน้าดินก็คือข้างบ่อ
อ่าบริเวณ
หรือว่าตรงอื่นด้วย
ข้างข้างบ่อที่จะใช้ปลูกปลูกผักอ่ะ
อ๋ออ่าครับครับโอเค
สั่งพยาน
นึกนึกว่าต้องต้องถมเยอะ
อ่า อ๋อประมาณหนาประมาณสักห้าสิบเซนอ่ะ
ครับ
คือปูปูพรมเป็นพื้นที่ที่เราสามารถปลูกผักได้อ่ะ
ครับ
จะได้ไม่ต้องปรุงดินเยอะเพราะดินอย่างนี้นี่ปลูกผักไม่ขึ้น
แต่นี่นี่ดินนี่โอ้โทษโทษครับ
ครับ
แต่ดินนี่นี่คือเขาจะไปถมตรงตรงนู้นเนาะตรง ตรงข้ามสะพานไปนะครับ
อ่าตตรงนั้นของช่างเปาบริหารจัดการได้เลยกับกับพื้นที่ของผมขอแค่พื้นที่ที่จะปลูกอ่ะขอให้มันเป็นแค่หน้าดินหนาประมาณสักครึ่งเมตรอ่ะ
อ่า
บริเวณรอบบ่อ
ครับ
เอาที่น้ำก่อน
อ่าเอา
ดินดำที่น้ำก็มีนะ
อ่าอ่า
อาจจะเอาเพียงขอบสระ
ครับ
ดินอ่ะดินเก่าอยู่อย่างเก่าเนี่ยขอบสระนี่เขาบอกคือ
ครับ
เอาดินออก
อ่าเอาดินออกแล้วก็เอาดินอ่าหน้าดินเอาปูรอบรอบบ่อครับ
ติ
อ่า
อันก่อนอันของเขาสองบอลนี่
ของกรมชลบ่อปุ้นนะครับเนาะ
ของอบจสองบอลนี่ครับ
อบจ อ่า ได้ถ้าได้หน้าดิน
อันนี้บ่ออะไรไหม
บอสองบอกลางบอลบอลเล็กอ่ะ
ผมนึกว่านี่บ่อหนึ่ง
กระเป๋าครับ
ทำทำเอาหน้าดินมาลงขอบบอทั้งทั้งสามบอเลยนะครับ อ่านี่
ก้นบอกประมาณห้องนี่นะ
ตอนนี้ของช่างออยู่บ่อนี้
คนบ่อจะลึกกว่านี้ครับ
ช่างเปาบ่อนี้ของอบจสองบ่อนี้
ครับ
สองสามอันนี้ของช่างเปาบ่อหนึ่ง
อ่าเนี่ยครับ
สองนี่ไม่ใช่ตรงนี้เลยก็
บ่อตรงนี้ครับมุมนี้ ของเขานี่มุมนี้ครับมัน
เพราะฉะนั้นแล้ว
จะหาเต็นท์
น้ำ
เขาหาเต็นท์นี่เลยเหรอ
น้ำไม่มีอะไรที่จะมาทดแทนได้
แล้วก็ปุ้นแหมบอหนึ่ง
อยู่ในเต็นท์เลย
ครับ
รอให้
เดี๋ยวให้
ฝนตกต้องตามฤดูกาลเนี่ยนะคะบางครั้งทุกวันนี้ก็
นี่ครับแล้วก็บริเวณตะตีสีเขียวปูพักนี่ครับอ่ามันมันกว้างประมาณตะไดครับกี่เมตรครับ
สองเมตรพักสองเมตร
สันสันมันสองเมตรนะครับเนาะ แล้วก็อันถ้าหลังจากสองเมตรมาประมาณสักสี่ถึงห้าเมตรเนี่ยมีดินดินดำลงหื้อหนาประมาณสักครึ่งเมตรได้ก็ครับ
ดินดำเขาโซ่ด้วยกัน
อ่ามันจะมีอ่าสามารถ แต่ถ้ารถดำข้ามได้สามารถมีพื้นที่ดินดำสามารถเอาได้ท่านนะ
หรือตอนท้ายก็
เดี๋ยวขุดแล้วตอนท้าย
ตอนท้ายเดี๋ยว
อ่าเนาะ
พอตอนขุดได้ประมาณสักจันหนึ่งของเขาเพราะว่าตะพื้นมันจะเป็นดินดำอยู่
อ๋อ
ต้องเปิดลงไปก่อนตอนนี้หน้าดินมาของผม
อ๋อมันเพราะว่าตั้งลุ่มตั้งลุ่มมันถึงอยู่โอเคครับ
เดี๋ยวลอง
โอ้ถ้าอันเจหน้าดินท่านได้เลย
ลองดูก่อนว่ามัน
ได้ครับ
เราอาจจะเป็นนี่แหละ
โอเคครับ โอเคขอบคุณครับอ่านึกออกละนึกภาพออกละ อ่า
เดี๋ยวจะเอามาเสริม
ขอบคุณมากได้ป้ากันเหมือนเยี่ยมเลย แปลงพักได้ปลูกกับย้อนดินที่เขามาลงนี่นะสุดยอดเลย
พักงามพักงาม
พักงามแล้วเนาะ เดี๋ยวก็จะใจโมเดลนั่นมามาเจอพัฒนาดินตอนนี้ วิธีวิธีการเดียวกัน โอเคเดี๋ยวมือจางเผาอุทุละก่อนแล้วเดี๋ยวผมมาอู้รายละเอียดกำนะฮะ ก็ตอนนี้ครับก็จะใจโมเดลในการทำแปลงผักที่ลานกิจกรรมของเขามา ช่วย ประยุกต์กับพื้นที่ตัดนี้ครับ เพราะว่าลักษณะเดียวกันคือดินที่ จะพัฒนานี่เป็น
ริมตลิ่ง ต่างๆเนี่ยก็จะต้อง
จิตอาสาให้
จะทำได้
ให้ดินดีน้ำดีก่อน
ดีดีน้ำดีมา
ขยายอยู่
ให้มีดินมีน้ำก่อนนะ
ถ้าเราจะไปเตรียม พันธุ์ผักได้เลยเนี่ยทั้งหมดเลย
เลยเนี่ย
จัดจิตอาสาทุกอาทิตย์อ่ะปลูก เกษตร
ตอนนี้ทุกอย่างรอ น้ำระบบน้ำ
ครับ
ต้องมีคนดูแลก็หมู่บ้านควายมอบไปเป็นแปลงๆมันมีเอกชนรับอยู่ครับเอกชนที่เขาดูแลเขาจะเก็บผลประโยชน์ไปใช้บริโภคในครัวเรือนแล้วก็จำหน่าย ทีมของนายอำเภอรับทั้งหมด หมู่บ้านควายด้วยต้องดูกันเลยเป็นจุดๆเลย
ชาวบ้านที่ดูแลหมู่บ้านควายเป็นหลักครับที่จะดูแลผลประโยชน์แล้วก็เก็บเก็บประโยชน์จากตรงนี้มาใช้
อยู่ในบ้านเขา
ครับก็อยู่ในพื้นที่เขา เป็นพื้นที่นำร่องครับ
แล้วต้องยั่งยืนต่อเนื่องไปเรื่อยๆอ่ะไม่ใช่ว่าปีเดียวจะเสร็จนะ
ปัญหาหลักก็คือเรื่องบำรุงดินกับน้ำอันดับแรกถ้าถ้าเราฟื้นตัวนี้ได้โครงการก็จะ
ไม่มี
เรามันเยอะ
สิบปีอ่ะถึงจะสำเร็จเรียบร้อย แต่ หน้าฝนก็ปลูกป่าไปก่อน หน้าฝนเริ่มปลูก
เข้าฝนกับแฟนหน่อย แต่ดินเนี่ยครับไหนดินตรงนี้มันเป็นดินคุณภาพไม่ค่อยดีสำหรับ แบบเหมาะสมสำหรับการเกษตรต้องมีการปรับปรุงคุณภาพ
ก็ดูดิดินมัน
เหมือนมีอย่างขึ้นเลยตอนนี้ได้กรมพัฒนาที่ดินนะครับเพิ่นก็จะมาพัฒนาที่ดิน คือเอาปุ๋ยมาเนี่ย
ต้องปรับหน้าดินเลย
โซน
ช่วงนี้ก็จะทำทำห่มดินไปก่อนครับ
ปีนดินขึ้นมา
โซนโซนที่จะปลูกผักเนี่ยอันที่มันมีความกว้างประมาณแต่ใดครับที่ขอบบ่อเนี่ยครับ
อ่าจะพักมันจะมีมีลึกเข้าลึกออกชักเข้าชักออก
อ๋อ
ไม่ห้าสิบบ่อนี้
ครับ
บ่อสาม
อ๋อ ลึกเมตรห้าสิบ
ครับเบาะลึกสามเมตรห้าสิบ
ลึกสามเมตรห้าสิบ
ความกว้าง
เมตรห้าสิบ
พักอย่างน้อยเมตรห้าสิบ
เมตรห้าสิบอ๋อโอเคครับ
แต่อาจจะทำเป็น free form บางบางคือมันจะมาเต้ากันเมตรห้าสิบมันจะมีอาจจะเป็น
ขยายออกเวิ้งอ๋อ
เราไม่ได้พลังงาน
ขยายเวิ้งออกไปได้ อืม
พลังงานพลังงานเดี๋ยวเขาเข้าใจว่าพลังงานไงพลังงานเขาไม่ได้
คือหล่นจาก
ประมง ใช่ครับใช่ครับใช่
ในในหนองนี้เนาะ
ในหนองเลยครับก็คือทำแซนด์วิชป่า
เจ้าพอดีที่ที่ทำโครงการ
ครับแอนก็ได้ครับ จะเลี้ยง <laughs> อยากจะเอากันนะครับ ครับ อ่าก็ดีครับ
แล้วก็ทำแซนด์วิชป่า
ทำแซนด์วิชป่าอาจจะเป็นเป็นจุดๆเป็นระยะระยะนะครับ
แซนด์วิช
อาจจะแซมสลับกันครับไอตัวกระชัง ครอบปลาก็ได้ครับ ครับ
แล้วก็มีพันป่ามีอาหารไหมนำเสนอกรมอยู่ในวันศุกร์มีมีนำเสนอ
ได้ครับ
พยายามให้แล้วเสร็จภายในกรกฎาคม
ครับ
ตั้งแต่ทำทำตรงไหนก็ได้ระวังช่วงช่วงพูนถึงเก้าเก้าโก
ใช่ครับ
ตอนนี้เนาะค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวตรงตรงตะลิงนี่เดี๋ยวจะมีการเดี๋ยวเอาเครื่องจักรมาปรับแต่งใช่ไหมครับ
จ้า
โอเคครับผม
วันนี้เอาให้พี่เขา
ขอบคุณนะครับช่างบีครับครับอ่า นี่ครับผมก็พยายามเก็บข้อมูลแล้วก็สอบถาม ข้อสงสัยต่างๆตัวนะฮะคือเราได้ หูไปพร้อมๆกัน อ่า สะดวกละ
เป็นเหมือน
ครับอันนี้ผมจะเป่าลูกเริ่มลูกนี้เนาะ
ครับ
เริ่มเลยนะครับใช่ครับ ถ้าถ้าถ้ามันผมว่าน่าจะพยายามให้มันได้มากกว่าครึ่งเนาะแล้วตอนท้ายถ้าช่างเป่าเสร็จเราช่วยกันลงมานิดหน่อย จะได้เสร็จพร้อมกันเลย เราดูอีกทีนึงก็ได้เดี๋ยวตอนนี้ผมจะลุยลูกเล็กนี่ก่อนอยู่บริเวณนี้พอดีเลยในเต็นท์นี่ ก็ตรงนี้เดี๋ยวผมน่าจะได้สักครึ่งนึงก่อนแล้วก็ถ้ากระชับเป่าเสร็จก็ค่อยมาดูจะได้ออกพร้อมกันนี้ก่อน เข้าๆเบื้องต้นประมาณนี้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้ๆเดี๋ยว
ใกล้ๆเดี๋ยวดูกันอีกทีได้
ครับเพราะว่าเดี๋ยวผมต้องแจ้งไปทางทาง ไอ้ลำปาง
ได้ได้ครับค่อยดูอีกทีก็ได้ใกล้ๆกันก็ได้
ไล่คลองไส้ไก่นี่เอารถอันไหนมาครับคลองไส้ไก่น้อยๆมันจะมีคลองคลองไส้ไก่
ที่หลัง
ที่หลังนะครับนะเพราะว่ารอให้คุณใหญ่ก่อนมันจะได้บอกขวางนะ
รอรอตัวภาพใหญ่
ตอนนี้นะเพราะว่าที่วางแผนไว้เขาคิดงานมันจะได้บอกขวางนะอาจจะสักเดือนสองเดือนก็ได้นะไปเอา แต่เขาปักไอ้แนวไส้ไก่นี่แหละถ้าล่มผมก็บอกผมจะมาปัก
ทางทาง ทางโยธานี่ใครเป็นคนที่แบบ
อันนี้คนครับ
ไอ้พื้นที่ที่ผ่าน
อยู่ด้วยกันเนี่ยนี่นี่เอาแล้วนะ
ครับสมมติว่าแมคโครขุดเสร็จแล้วแล้วก็จะขุดคลองไส้ไก่
ตอนนี้ก็ถึงได้โยก
ติดต่ออีกทีหรือว่าเขา
ต้องมาติดต่อผมได้เลย
ถ้าถ้ามันมันมีพื้นที่
สี่คน
ครับ
เขาก็จะดูประจำบ่อเลยประสานได้เลยถ้ามีปัญหาอะไรปุ๊บปุ๊บเขาจะโทรให้เขาวิ่งมาเลยเขาจะวิ่งมาปักมาให้เลย มาปักมาดูความลึกอะไรให้เลย แต่นี่มันมันไม่ใช่งานแบบว่าไม่ใช่งานจ้างหลวงเนาะมันคาดเคลื่อนได้อยู่แล้วหลังไม่ได้ซีเรียสอะไรเราไม่ได้ว่าเอาทรงนี้
มันต้องเป๊ะไม่ต้องเป๊ะสามเมตรครึ่งเนี่ยอาจจะ
ก็ทางปกครองเราไม่ได้ซีเรียส
คาดเคลื่อนได้อยู่
แต่ว่าเดี๋ยวแจ้งไปเลยแจ้งแจ้งก็ได้
ได้ครับ
ยิงเข้ามาดูได้เลย
ขอบสระตามรูปขอบสี่เหลี่ยมก็ได้
อ่าสามารถปรับตามหน้างานได้ด้วยนะ
เพราะว่าเราไม่รู้พื้นที่ปรับ
อืม ปรับให้เหมาะสม
สมเองก็ได้ครับ
ปรับให้เหมาะสม
เดี๋ยวติดอย่างเดียวเอาเบอร์ผมก็เดี๋ยวผมเอาแจ้งให้พี่โยธา
ใช่ใช่ครับ
แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวผมช่วยช่วยอยู่กับอันแมคโครได้เพราะว่าโครงการปลูกผักเนี่ยผมอาจจะช่วยอันในเรื่องของ
วันนี้ตอนท้ายมันก็ได้ครับ
อ่า
เดี๋ยวเขาขึ้นรูปแล้วก็ความลึก
ได้ครับ
พักปีเป็นบอสามตอนท้ายนะครับ
บอสามนะครับ
สามที่มีแต่พักนะครับ
ครับ
บอที่ปลูกพักสองหัวครับ
น่าจะดินดำอยู่ครับเป็นอย่าง
ครับ อันนี้ดูความลึกแล้วน่าจะถึงดินน้ำอยู่
มันสามไม่ห้าสิบทุกบอเลยครับ
ครับ อืม เดี๋ยวไม่แอลหามันมัน
หรือว่าเขาจะจะเพื่อทางผมดึงเข้าไอ้ละตั้งในกลุ่มขุดดิน ก่อนดูต้องถามต้องถามผมได้กัน
ได้กัน
มีอย่างกับเดี๋ยววิ่งเข้ามาได้เลยเขาอยู่ในพื้นที่ของเขาคุมงานที่ไม่ใจอยู่แล้วไอ้ตีว่าทำอาคารอ่ะไอ้ช่างปังเห็นไหมที่เขาทำอาคารอยู่ตรงบัวหนองทรายที่มีทำอาคารนั่นน่ะคุมงานนี้ละเขาก็วิ่งมาได้เลย เป็นช่างของเราเลยแหละเขาก็จะวิ่งมาดูเขาทำแบบอยู่
ใช่ครับใช่แล้วเขาติดต่อกันเนี่ยเขาจะแลกเบอร์กัน
อืม มือละมือละมือละ
ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับ
ตาลอยเลยนะเนี่ย
แก้ปัญหา
มาด้วยร่างกาย
ร่างกายของงานเยอะดิช่วงนี้ นะ
นิดหน่อย